สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 ของครูเมย์ทุกคนนะคะ วันนี้เราเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะ กับบทที่ 5 นะคะทำดีอย่าหวั่นไหวนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีของกระทรวงศึกษาธิการนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของบทที่ 5 นะคะ ซึ่งวันนี้นะครูเมย์ก็ได้ทำสรุปนะคะของเนื้อเรื่องบทนี้เอาไว้แล้วนะคะ เป็นการสรุปใจความสำคัญว่าบทนี้ใครกำลังทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ แล้วก็ผลเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ อ่านทีนี้นักเรียนมาดูนะ ในเนื้อเรื่องของบทที่ 5 บทนี้นะคะ เขาจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับบทร้อยกองทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งในเนื้อเรื่องนี้นะคะ เขาได้กล่าวอะไรไว้บ้าง นักเรียนมาดูสรุปใจความสำคัญเลยนะ นะคะ มาแล้วนะ สำหรับใจความสำคัญของเนื้อเรื่องบทที่ 5 ทำดีอย่าหวั่นไหวนะคะ เนื้อเรื่องเขาก็ได้ระบุเอาไว้ว่า นะคะ ในทุกวันเสาร์เนี่ยครูแก้วกับครูสดใสนะคะ เขาจะนำถุงขนมแล้วก็ของใช้นะคะ ซึ่งมีผู้ใจบุญบริจาคให้มานะคะ ก็จะเอาไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะมีทั้งเจ้าจ้อย เจ้าแดง เจ้าแทง เจ้าไฝนะคะ หรือจ้อยแดงแทงไฝนั่นเอง 4 คนนะคะ คุณครูแก้วและครูสดใสเนี่ย นอกจากจะเอาขนมมาแจกจ่ายแล้วนะคะ เขาก็มีนิทานนะคะ สนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ ซึ่งนิทานของครูแก้วและครูสดใสเขาจะมีใจความเอาไว้ว่านะคะ นักเรียนฟังนะ เขาบอกว่ามีเศรษฐีมาอยู่คนหนึ่งเนี่ย มีบุตร1คนนะคะ เศรษฐีนะคะ จะเลี้ยงดูจนเติบใหญ่นะคะ เมื่อบุตรเติบใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะให้บุตรของเขานะคะ ไปบวชเรียนนั่นเองนะคะ จากนั้นเมื่อเศรษฐีนะคะ แก่ชราแล้วอายุมากแล้วนะคะ บุตรสึกออกมาก็จะได้ดูแลบิดานะคะ ดูแลบิดานะคะ เมื่อเศรษฐีทราบเรื่องนะคะ ก็ขี่ม้านะคะ ไปรับลูกนะ